ชาวเน็ตเปิดวาร์ปหนุ่มหล่อข้างกาย ต่าย ชุติมา หลังโพสต์ภาพหนุ่มปริศนา ทำเอาชาวเน็ตและแฟนคลับฮือฮากันกลางดึกเลยทีเดียว เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566 ต่าย ชุติมาได้ออกมาโพสต์ภาพลงอินสตาแกรม แต่กลับมีหนุ่มปริศนาที่สาวต่ายนั่งพิงหลังติดมาด้วย จนหลายคนต่างพากันเข้าไปสอบถามว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใคร โดยสาวต่ายได้ระบุข้อความว่า A Sky Full of Stars ท่ามกลางชาวเน็ตที่สะดุดตาหนุ่มข้างๆ โดยเข้ามาคอมเมนต์มากมายว่า คนข้างๆคือใครคะแม่ต่าย โพสต์ล่อเป้าอีกแล้ว อีแม่ 555 ว้าว แม่มาโพสต์แล้ว มดกัดเอานะแม่ต่ายเป็นต้น ต่อมาก็มีชาวเน็ตแห่กันไปเปิดวาร์ปว่าหนุ่มในรูปนั้นน่าจะเป็นเบนซ์ อัธนิน หรือเบนซ์อเลิร์ตชื่อเดิมเบนซ์ ณัฐพงษ์ นักแสดงหนุ่มหล่อจากซีรีส์ทฤษฎีจีบเธอ เพราะลงรูปสถานที่คล้ายคลึงกัน และยังลงรูปที่มีฟิลเตอร์คล้ายกัน แถมสาวต่ายยังไปกดไลค์รูปของอีกฝ่ายด้วย ทำให้โยงไปถึงข่าวที่สาวต่ายเคยออกมาบอกว่ามีคนคุยแล้วเป็นหนุ่มรุ่นน้อง แถมมดดำคชาภาที่เห็นรูปแล้ว ก็การันตีว่างานดีเวอร์ เล่นเอาชาวเน็ตและแฟนๆ ต่างพากันบอกว่าหล่อของดีจริง อย่างไรก็ตามก็มีชาวเน็ตอีกด้านเข้ามาโต้ว่า จริงๆ หากเลื่อนไปอีกภาพก็จะเจอเฉลยว่าหนุ่มที่นั่งข้างๆกับสาวต่าย ชุติมา น่าจะเป็นเพื่อนของเจ้าตัวมากกว่า แถมน่าจะเป็นเพื่อนสาว บางรายก็ว่าน่าจะเป็นสาวหล่อ ไม่น่าใช่คนที่ชาวเน็ตเปิดวาร์ปกันแต่อย่างใด ซึ่งในความเป็นจริงแล้วคนในรูปจะมีความสัมพันธ์กับสาวต่ายอย่างไร คงต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวกันแล้วล่ะค่ะ